คือเป็นกล่อง
รุ่นใดนี่ Oppo บ่
อ๋อ
หึเงินบำนาญตัวได้บ่ไอ้ตุ้มถามเฮา
เดี๋ยว พิงมาก็ได้พิงมาบ่ค่อยบ่เมื่อยหลัง
ได้หยังซะน่ะ
อิงได้ปะ ขายกบ่ไหว
หรือมันได้หรือบ่ได้
ได้อยู่
เขาโอนเข้าบัญชีบ่
จำบ่ได้
บ่จักมาฮอดบัญชีบ่จักฮอดเลขอัน นะ
ลืมบ่
เออเพิ่นหลงจังว่าเพิ่นไปเอาเงินเพิ่นบ่ได้
นี่มันอยู่ นี่เหลือเรื่อง8,000
เขาเอิ้นว่าเงินบำนาญบ่
เออ
หรือบำนาญหรืออิหยังหรือว่าทดแทน
มันประมาณ
พวกอันใด
เอามานี่กดเบอร์เฮาเดี๋ยวเฮาเมมให้ เฮายังบ่ถามเบอร์ตัวอยู่ เฮาคิดว่า เฮามาเห็นตัวแรกเฮาคิดว่าสำราญควรสิมีความสะอาดกว่านี้สูประชุมกัน10คน
บ่แม่นดิ
กลับมามึงก็ตัดผมแล้วแปลว่ามันสะอาดแล้วเฮาว่า
บ่ทันเกลี้ยงปานใดมันมานั่งนี่ เสียบปลั๊กก็ตัดให้คราวเดียว
โอ้ยอีหลาจังไหนอะนี่ฮะ
เที่ยวหมู่
เดี๋ยวกูเมมเบอร์
ตัว
กูใส่
เอาอีกจักเปียงสิเป็นอีหลาอีกเด้
เดี๋ยวเมมใส่นี่เด้อวันนี้ว่าสิเด้อ นอหนูสละอีอังไงๆนี่ละเบอร์กู
เดี๋ยวก็มีใส่
เห็นแม่บ่นี่
มางวดก่อนเป็นฟ้าวๆเพราะว่ามานอนเมียมันไม่ตื้อนวดโดน
เห็นแม่บ่บ่เห็นหัวแม่
โอ้
มันไปขนแนวกินลงมาสิ
ยกขึ้นอีกเออ
เดี๋ยวสิโทรหาสำราน
เออ เออ มาเอาแล้วมานั่งนี่
โอ้ยโทรหา เดี๋ยวสิโทรหาบักเส
เอาแล้วมานั่งนี่ก่อนกลางเห็นแล้วกิน
โอเค
เอาปิดพัดลมก็เสียบปลั๊กนี่นั่งเลยปืดปืดข้าวเดียว
เสริมรอให้ตัว
แต่เขาว่า
มันบ่เกลี้ยง
เสริมรอ
ตัดให้ยายพ่อ
เสียอยู่บ่เสีย
โอ้ยฉันถูกอันแม่มันที่มันอยากจัดแต่ไรมือบ่ได้
อะเสีย
บ่ใช่ดีบ่นี่
จัด คันไปก็เอิ้นหา
เห็นบ่ กูบ่เว้าเล่นเด้สำรานใจดีที่ใจ
โอ้ยมัน
ว่า
มิส
นี่แหละ
บักนั้นไปใส่
มีซิกแพคอยู่ตอน
เจ้ามาเสีย
ซิกแพค ซิกแพคเร็ววันแพค
เออซ้ำนั่นล่ะ โน้อาปิดพัดลมก่อน
อันนู้นอ่าน
น้องลาไปใส่นี่
เดี๋ยวยายเสียบปลั๊ก
มันอยู่ใส่แล้ว
น้องชายไปใส่แม่
ใส่ให้เราจัก 2 นาที
แต่รถอยู่มันก็สิอยู่แถว
อาลุกขึ้น
มันไปหาเล่น
บ่
จังไดเจ้าว่า
เดียวกัน หัวอกเดียวกันนั่นแหละ
ข่อยเลี้ยงแม่ได้นี่แม่ว่าจะไปโดนเด้อว่าซั่นโอ้บ่โดนดอกไทยเจริญใกล้ๆนึงวะ
<laughs> ยายนี่ก็คุ้มคักแม่นบ่ เออปลาอะไร ปลาอะไรนะ เอาใหม่ ไม่ได้ยินเลย หันหน้ามาทางนี้ ไม่ใช่ปลาทอง หันหน้ามา ปลาอะไร ปลาครับ
ครับ
ไปดูกิ้งก่าสิ ไหนกิ้งก่า ตายหรือยัง ตัวแท้หรือตัวเทียม ของแท้หรือเทียม ตัวจริงหรือตัวเล่น
ต้นแท้
ฮะ
ตัวจริง
ตัวจริงเหรอ ไหนไหนไหน
มามามา มามา
ไหน เป็นอะไร สลาแมนเดอร์เหรอ ไหน ไหนไหน ตัวอะไร อ๋อ โอ้ ยังไม่ตายตัวเนี่ย เอาไปดูใกล้ๆสิ กลัวไหม ตัวอะไร
กิ้งก่า
ไม่ใช่กิ้งก่านะ มันเป็นอะไร เขาเรียกอะไร ตัวอะไร
กิ้งก่าเนี่ย
ฮะ
กิ้งก่าเนี่ย
กิ้งก่ายักษ์ ขามันเจ็บนั่นน่ะ กิ้งก่ายักษ์ใช่ไหม โอ้ ขามันเจ็บแน่ๆเลย มันไม่เดินเลย เขามัดไว้แน่ๆเลย ตัวสดๆเป็นๆ อาตาดี เอาไปเล่นนู่นไป เดินไปเล่นนู่น ตัวจริงหรือตัวปลอม ตัวอะไรเนี่ย กิ้งก่ายักษ์ ปลาครับ ปลาครับ ปลาค่ะ กิ้งก่าโดนมัดไว้ ดูไหมกิ้งก่ายักษ์ กิ้งก่ายักษ์ กิ้งก่ายักษ์ ปตท.กุดชุม จับสองมือ เหยียดแขนไป เอาให้ได้กำให้ได้ ทำให้ได้นะ เออ นั่นแหละ ถอยไปเยอะๆกำแน่นๆ เดี๋ยวตก กำแน่นๆก่อน กำแน่นๆอันใส่ทุกนิ้ว เออ กำแน่นๆ ค่ะ โอ้ ตรงนี้เย็น ตรงนี้เย็นว่ะ